บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซียวฉางควรสูญเสียครั้งใหญ่และตอนนี้เขาก็ลังเลเช่นกัน แต่ถึงแม้เขาจะลังเลก็ไม่มีอะไรที่เขาทำได้ คนที่เกี่ยวข้องได้ออกไปแล้ว และแม้ว่าเขาจะต้องการกลับไปที่สถานที่นั้น เขาก็ไม่มีโอกาส เขาทำได้เพียงทนกับการสูญเสียนี้ในความเงียบและตามเย่เฉินและเซียวซูหลันเข้าไปในสนามบิน หมาหลันก็มีสีหน้าบูดบึ้งเช่นกัน และเธอยังคงพึมพำว่า บ้าเอ๋ย คุณยายหมาคนนี้ไม่เคยสูญเสียขนาดนี้มาก่อน ตอนนั้นฉันเปิดหน้าต่างในชุมชนเก่าของเรา และสาปแช่งชุมชนทั้งหมด และฉันก็ไม่แพ้ วันนี้ฉันถูกไอ้สารเลวคนนี้ดูถูก ฉันโกรธมาก เซียวซูหลันรู้ถึงอารมณ์ของแม่ของเธอดังนั้น เธอจึงแนะนำ โอเค แม่มันเป็นเรื่องเล็กน้อย อย่ายึดติดกับมันอย่าลืมว่าคราวนี้เราจะออกไปเที่ยวกัน หมาหลันพึมพำว่า เมื่อกี้ฉันได้ยินคู่รักคู่นั้น พูดว่าพวกเขาจะไปมาลดีฟด้วย พวกเขาจะไม่ขึ้นเครื่องบินลำเดียวกับเราใช่ไหม เย่เฉินพูดอย่างไม่ใส่ใจ ไม่มีเที่ยวบินตรงจากจินหลิงไปมาลดีฟทุกวัน ตอนนี้เป็นช่วงพีคของการเดินทางไปยังพื้นที่เขตร้อน ดังนั้นจึงมีเที่ยวบินหนึ่งเที่ยวทุกวันอังคาร พฤหัสบดี และเสาร์หลังตรุษจีน คนเดินทางไปต่างประเทศน้อยลงเที่ยวบินจึงหยุด หมาหลันถามด้วยความประหลาดใจ แล้วนายหมายความว่าเขาต้องขึ้นเครื่องบินลำเดียวกับเราเหรอ ใช่ เย่เฉินยิ้ม และพูดว่า ถ้าพวกเขาไปมาลดีฟจริงๆ พวกเขาต้องขึ้นเครื่องบินลำเดียวกับเรา เซียวฉางควรสาปแช่งอย่างโกรธเคือง ไอ้หยา แม่งเอ้ย ซวยจริงๆ ฉันจะขึ้นเครื่องบินลำเดียวกันกับคนแบบนั้นได้ยังไง หมาหลันมองเซียวฉางควรด้วยความดูถูกเยาะเย้ยและพูดว่า คุณกลัวอะไร ดีแล้วที่จะนั่งเครื่องบินลำเดียวกัน ฉันไม่สามารถทนทุกข์กับการสูญเสียเมื่อกี้ได้โดยเปล่าประโยชน์ ฉันต้องเอาคืนบนเครื่องบิน เซียวซูหลันตกใจและรีบคว้าแขนเธอและโน้มน้าวเธออย่างจริงจัง ไอ้หยา แม่อย่าหุนหันพลันแล่นการก่อเรื่องบนเครื่องบิน แตกต่างจากบนพื้นดิน บนเครื่องบิน เรื่องเล็กน้อยจะลุกลามไปสู่ระดับที่ร้ายแรงมาก ยิ่งไปกว่านั้นทุกเที่ยวบิน ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ซึ่งเทียบเท่ากับตำรวจอากาศ หากคุณก่อเรื่องบนเครื่องบิน คุณอาจถูกจับกุม มาหลันขมวดคิ้วและหัวเราะ จุ๊จุ๊เด็กโง่ ถ้ามันจับฉันฉันก็จะจับมันเช่นกันแกรู้ไหมว่าแม่ของแกฉายาว่าอะไร เมื่อพูดแบบนี้มาหลันก็หวนคิดถึงวันเวลาที่รุ่งโรจน์ในเบดฟอร์ดฮิลล์ เบดฟอร์ดฮิลล์หล่อนเป็นถึงนางพญา ราวกับนางพญาโปเยโปโลเย และชื่อเสียงนี้ยังคงแพร่กระจายอยู่ในเรือนจำเบดฟอร์ดฮิลล์จนถึงทุกวันนี้ ดังเหมือนฟ้าร้องและแทบหูหนวก เซียวซูหลันไม่มีอะไรจะพูดกับแม่ที่ให้กำเนิดเธอ แม่ของเธอเข้าออกเรือนจำมาแล้วทั้งในจีนและสหรัฐอเมริกา และได้เห็นอะไรมาหลายอย่างเธอจะไม่จริงจังถ้าเพียงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบนเครื่องบินข่มขู่เธอ เธอคิดกับตัวเองอย่างช่วยไม่ได้ว่า เธอต้องคอยจับตาดูแม่ของเธออย่างใกล้ชิด และห้ามไม่ให้เธอทำอะไรที่เกินขอบเขต นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเดินทางไปต่างประเทศกับเย่เฉิน และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเธอไม่สามารถปล่อยให้บุคลิกของแม่มาทำลายการเดินทางนี้ได้ ครอบครัวสี่คนเข้าไปในสนามบินผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยและศุลกากร และมาที่ห้องรับรอง First Class ของสายการบิน บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่ค่อยมีคนรอขึ้นเครื่องในเล้าที่ตกแต่งอย่างหรูหรา เนื่องจากเล้าชั้น First Class แตกต่างจากเล้า วี ไอ พี หากพวกเขาซื้อตั๋วชั้นธุรกิจธรรมดา หรือเป็นผู้ใช้บัตรชั้นสูงของสายการบิน พวกเขาจะไปที่เล้า วี ไอ พี ธรรมดาได้เท่านั้น ในขณะที่เล้าชั้น First Class ได้รับการจัดเตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับผู้โดยสารที่ใช้เงินหลายหมื่น หรือหลายแสนหยวน เพื่อซื้อตั๋วชั้น First Class ข้ามมหาสมุทร หลังจากแสดงบัตรโดยสารแล้วพนักงานภาคพื้นดินที่อายุน้อยก็พาผู้คนจำนวนหนึ่งไปที่โซฟาด้านใน ช่าง เป็นเรื่องบังเอิญที่ในขณะนั้นชายวัยกลางคนและหญิงสาวก็กำลังกินอาหารเช้าอยู่ในห้องนั้นด้วย เมื่อศัตรูเผชิญหน้ากันดวงตาของพวกเขาจะแดงเป็นพิเศษเมื่อหมาหลันเห็นพวกเขานางก็พับแขนเสื้อขึ้นและเดินตรงไปทักทายพวกเขา ชายวัยกลางคนก็แปลกใจเล็กน้อยที่เห็นเธอเดินเข้ามา เพราะตั๋วจากจินหลิงไปยังมาเลเมืองหลวงของมัลดีฟมีราคาเกือบ เจ็ดหมื่น หยวน เขาคิดในใจว่าพ่อของฉันรวยขนาดไหนถึงกระนั้นเขายังรู้สึกเจ็บปวดมากหลังจากใช้เงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น หยวนเพื่อซื้อตั๋วเครื่องบินฉันไม่คาดคิดว่าครอบครัวสี่คนของผู้แพ้คนนี้จะซื้อตั๋วชั้น First Class ได้จริงๆดูเหมือนว่าเขาจะมีความเข้มแข็งอยู่บ้าง เซียวซูหลันเห็นว่าหมาหลันไม่ได้นั่งลงแต่เดินตรงไปหาคนทั้งสองเขาต้องการหยุดเธอแต่ล้มเหลวแขนของหมาหลันดูเหมือนจะชโลมน้ำมันเธอแกว่งแขนไปด้านข้างและสะบัดมือของเซียวซูหลันออกและเดินไปหาอีกฝ่ายด้วยก้าวที่ใหญ่ ชายวัยกลางคนและภรรยาของเขากำลังรับประทานอาหารอยู่เนื่องจากอาหารในเล้าชั้น First Class นั้นอร่อยมากดังนั้นอาหารที่เต็มโต๊ะกับคนเพียงสองคนจึงดูไม่ balance กันเท่าไหร่
ผู้หญิงคนนั้นกำลังยุ่งอยู่กับการถ่ายรูปจากมุมต่างๆเพื่อโพสต์บนแวดวงวีแชทเมื่อชายคนนั้นเห็นมาหลันเข้ามาเขาก็วางตะเกียบลงทันทีอย่างระมัดระวังและจ้องมองมาหลันโดยไม่รู้ว่าเธอต้องการทำอะไร
เมื่อหมาหลันเดินไปข้างหน้าคนทั้งสอง เธอจงใจชะลอความเร็วและหยุดห่างจากคนทั้งสองมากกว่าหนึ่งเมตร เธอรู้สึกว่าระยะห่างนี้ค่อนข้างปลอดภัย มิฉะนั้นหากชายคนนั้นลุกขึ้นและตีเธอ เธอจะไม่สามารถหลบได้ เซียวฉางควรกลัวว่าเธอจะเสียเปรียบ ดังนั้นเขาจึงกระซิบอย่างรวดเร็ว ภรรยารอฉัน ฉันจะไปด้วย มาหลันโบกมืออย่างดูถูกและพูดเบาๆ ไม่จำเป็นต้องถึงมือคุณหรอก ฉันคนเดียวก็สู้กับพวกเขาได้ จากนั้นเธอก็ไขว้แขนและพึมพำด้วยความดูถูก ไอ้หยา นี่เป็นครั้งแรกของคุณบนชั้น First Class เหรอ เหมือนกับว่าพวกคุณไม่เคยเห็นอะไรมาก่อนอย่างนั้นแหละ หรือว่าทั้งสองคนกะจะกินทั้งโต๊ะไปเลย อะไรจะขนาดนั้น อย่าบอกนะว่าคุณกะจะกินมื้อเช้ามื้อนี้ให้มันคุ้มกับค่าเครื่องบินเลยใช่ไหม ใบหน้าของชายวัยกลางคนดูเขินอายเล็กน้อย เขาไม่อยากเอาของมาเยอะขนาดนี้หรอก แต่เขาทนภรรยาใหม่ของเขาที่เอาของมาไม่หยุดไม่ได้ ที่นี่มีอาหารเยอะมาก และมีช่องพิเศษสำหรับสั่งอาหารด้วย ดังนั้นผู้หญิงคนนี้จึงเอาขนมปัง ของหวาน เกี๊ยว กุ้งและของอร่อยๆในเมนูของเช้าสไตล์กวางตุ้งทั้งหมด ต่อมาเธอขอให้ห้องครัวทำบะหมี่เกี๊ยวสองชามให้เธออีก ชายคนนี้รู้ว่าภรรยาของเขากินไม่หมด และเธอมาที่นี่เพียงเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง และถ่ายรูปอวดกลุ่มเพื่อน ดังนั้นเขาจึงพูดไม่ออกเมื่อหมาหลันล้อเลียนเขา ผู้หญิงที่นั่งข้างๆเธอเงยหน้าขึ้นมองหมาหลันด้วยความดูถูก เป็นคุณอีกแล้ว ฉันจะใช้เงินไปเท่าไหร่กินอะไร มันเกี่ยวอะไรกับคุณไม่ทราบ หมาหลันทำปากยื่นแล้วพูดว่า ฉันรู้คุณแค่ต้องการถ่ายรูปและวิดีโอเพื่อโพสต์ลงใน WeChat Moment เพื่ออวดไม่ใช่ว่าฉันดูถูกคุณนะ แต่นี่แสดงว่าคุณคงจะเพิ่งเคยขึ้นชั้น First Class ครั้งแรกสินะ หญิงสาวพูดอย่างโกรธจัด ฉันเคยขึ้นชั้น First Class มาหลายครั้งแล้วย่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยนอกจากนี้สามีของฉัน เขาเคยขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเมื่อเขาออกไปข้างนอก ครั้งนี้เขาไม่ได้ขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ดังนั้นเขาจึงได้นั่งชั้น First Class พบกับคุณ คนผู้น่าสงสารโอเค จบปะ ไอ้หยาพระเจ้าช่วยกล้วยทอด หมาหลันหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอออกมาพลิกดูและพูดอย่างดูถูกว่า ดูคุณพูดโอ้อวดสิ เหมือนกับว่าตัวเองเคยขึ้นเครื่องบินธุรกิจจริงๆ สามีของคุณนั่งรถเบนท์ลี่โทรมๆคันหนึ่งอยู่ ส่วนเครื่องบินเจ็ตอย่างดีที่สุด เขาก็แค่เช่าเส้นทางบินในราคาถูกๆในจีนได้ ฉันรู้ว่าเครื่องบินธุรกิจบางลำในจีน บินกลับแผ่นดินใหญ่เป็นครั้งคราว และการเดินทางระยะสั้น มีค่าใช้จ่ายเพียงหลักแสนต้นๆ หรือหลักหมื่นปลายๆ แต่การเช่าเครื่องบินธุรกิจข้ามมหาสมุทรมีค่าใช้จ่ายมากกว่าหนึ่งล้านต่อเที่ยวสามีของคุณมีเงินมากขนาดนั้นเชียวหรือ ชายวัยกลางคนคิดกับตัวเอง อีแก่คนนี้รู้มากขนาดนั้นได้อย่างไร